ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องนึกถึงก๋วยเตี๋ยวไก่ป้านาคกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ กับร้านก๋วยเตี๋ยวในตำนานที่อยู่คู่กับคนอุตรดิตถ์จากรุ่นสู่รุ่น
ตรงนี้คือแม่น้ำน่านนะคะทุกคน ไม่มีอะไรบอกไว้ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวป้านาคอยู่ตรงนี้ สเต๊ะ เด็ดมาก ใครมากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่ก็ต้องกินนะคะ
ความจริงไม่ใช่หมูนะครับ
จะเป็น
มันคือหมู
ก็ตรงเนี้ยสามารถสั่งเมนูได้ แล้วก็มีหลากหลายเมนูเลยค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวไก่เกาเหลาไก่นะ แล้วก็มีแบบก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำอะไรอย่างงี้ก็มี แล้วตรงนี้ก็เป็นโซนขนมหวานนะคะ น่ากินมาก ตรงร้านป้านาคนะคะ เขามีโซนที่นั่ง2โซนค่ะ กับโซนในร้าน แล้วก็โซนข้างๆตรงนี้นะคะ ตรงถนนสำราญรื่นซอย3นะคะ ตรงนี้ก็จะมีแบบเป็นอีกหลายๆโต๊ะเลยค่ะ ให้ทุกคนมานั่งกันนะคน อันนี้เป็นขนมจีบนะคะ ใครไม่จีบขนมจีบ เดี๋ยวระหว่างที่เรารอกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะมากินขนมจีบ อันนี้หมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะแล้วก็ขนมจีบให้ดูกัน อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเขานะคะ ว้าว น่ากินมาก อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว
ก็ตอบเลย
ไก่เส้นเล็ก ขอชิมน้ำซุปเขาก่อนเนาะ ก่อนปรุง หอมน้ำซุปมาก ฟินอะ คือถ้าเป็นรสชาติอย่างเงี้ย เด็กๆก็คือไม่ต้องปรุงเลย แล้วก็กินได้เลย แบบมันกลมกล่อมแล้วค่ะทุกคน ใหญ่มาก มาตากล้องซูม นี่คือน่องไก่ของเราในวันนี้นะคะ แล้วแบบแต่ละถ้วยอะ คือมันก็จะเปื่อยมาแล้วแหละกว่าจะถึงเราอะนะคะ คือรส มาเดี๋ยวขอชิมเส้นเขาก่อน เส้นเขามีความ นุ่มอะ ดูแค่นี้ก็รู้ว่านุ่มแล้วนะ ต่อมานี้เป็นข้าวหมูทอดนะคะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาก็ยังมีข้าวด้วยนะ มีข้าวอะไรบ้างนอกจากหมูทอด
มีหลายอย่าง
มีหลายอย่างเลยก็เดี๋ยวมาดูที่หน้าร้านได้นะคะ เดี๋ยวชิมข้าวหมูทอดเขาก่อนเนาะ น่ากินไหม กินนะ ชิมกัน เป็นแบบ หมูเขาแบบนุ่มมาก จุยซี่ คือมันจะมีมันแทรกมา อร่อย อันนี้คือขนมจีนแกงเขียวหวานใช่ไหม นี่ คนให้ดูเลยแบบ เนื้อเข้มข้นมาก กินให้อร่อยนะ ต้องแบบน้ำท่วมๆ อ่วมๆเลย คำนี้นะคะเป็นขนมจีนแกงเขียวหวานค่ะ ไปะ แกงเขาเข้มข้นมาก เผ็ดแบบว่า เผ็ดกำลังดีอ่ะ อันนี้อะไรคะพี่
อันนี้หมูตุ๋นกับแห้งหมูแดงครับ
ทีเด็ดเลย
ครับผม
บะหมี่แห้งหมูแดงแล้วก็มีหมูตุ๋น
ครับ ครับผมนี่หมูตุ๋น
ค่ะ
อันนี้แห้งหมูแดง
โอเค
อันนี้อ้วนหมูแดง
<laughs> ขอบคุณค่ะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวไก่อะอย่างอื่นเขาก็มีอีกเพียบเลยนี่เป็นอะไรนะ
แห้งหมูแดง
แห้งหมูแดงนะคะ เป็นบะหมี่แห้งหมูแดง แล้วก็มีเป็นหมูตุ๋น น่ากินมาก นี่นะ ดูด้วยตาเปล่าก็รู้เลยว่าหมูแดงที่ร้านนะคะเขานุ่มมาก ตอนนี้คืออยากกินแล้วค่ะ ตากล้องให้กินได้ยังคะ
ชิมชิมชิม
โอเค ว้ายบะหมี่ไข่ใช่ไหมอย่างเงี้ย ก็น่ากินมากเดี๋ยวขอโคลีโคลีเดี๋ยวขอชิมแบบว่าที่ร้านเขาปรุงมาให้ก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเราต้องคลุกให้เข้ากันก่อน โอ้หมูชิ้นใหญ่มาก เดี๋ยวขอเลือกอีกที โอเค ประมาณนี้ คำนี้นะคะ ป้อนตัวเอง <laughs> ชิมนะ ฟีลเหมือนกิน เดี๋ยวก่อน หลังจากที่ได้กินคำนี้จานนี้ไปนะคะ คือรู้สึกเหมือนได้กินแบบก๋วยเตี๋ยวตอนเด็กอะที่แบบ ที่เขาขายแบบตามโรงเรียนที่แบบ ที่โรงเรียนเขาทำมาทุกคนมันแบบ ไอ้ความที่มันเป็นเส้นบะหมี่อย่างนี้ แล้วก็มีหมูแดงที่นุ่มๆอย่างเงี้ย มันอร่อยทุกอย่างกลมกล่อมมาก ใครที่ชอบกินอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องมาเลย นอกจากก๋วยเตี๋ยวไก่มี อีกหลายอย่างเลยค่ะ ที่นี่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้านาคนะคะ ต่อมานะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่หมูตุ๋นนะคะ ฟินมากตากล้องตอนนี้แบบ น้ำลายย้อยแล้ว <laughs> นิ่มมาก นิ่มละลายในปากเลยทุกคน ของหวานคือน่ากินมากทุกคน
โอ้ เอาข้าวไหมพี่
อันนี้เป็นมันเชื่อมนะคะ มันสำปะหลังเชื่อมน่ากินมาก ของหวานถุงละเท่าไหร่อะคะพี่ ทุกจากของคาวที่นี่นะคะ ของหวานก็มีไม่แพ้กัน คือเมื่อกี้เดินตรงบนโต๊ะคือมีเยอะมาก วันนี้นะคะเราก็จะมากินอันนี้เป็นบัวลอยแก้วกันค่ะ แล้วก็มีเป็นมันเชื่อมนะคะ แล้วก็มีตะโก้ เดี๋ยวมากินกันนะ คือน่ากินมาก
อืม อร่อย
หอมละมุนมาก หวานกำลังดีไม่หวานแหลม มีมะพร้าวอ่อนด้วย อันนี้น่าจะเป็นตะโก้เผือกนะคะทุกคนที่ร้าน ของกินเยอะมากอะ ตะโก้เผือก อันนี้เป็นมันเชื่อม เดี๋ยวจะมากินกัน มันสำปะหลังเชื่อมนะ คือแบบขนมวัยเด็กเลยทุกคน ตอนเด็กเหมือนแม่เคยทำขายหรือว่าชอบซื้อมาให้กินนั่นแหละ ฟินมาก กะทิกลมกล่อม มันไม่หวานเกิน เนื้อหนึบๆ นอกจากก๋วยเตี๋ยวไก่ที่นี่นะคะ ที่ดังมากเนี่ย อาหารอื่นๆก็อร่อยมาก แล้วก็เด็ดมากไม่แพ้กัน คือถ้าใครมาที่นี่นะคะ รับรองว่าได้เจอกับความอร่อยแบบทุกเมนู ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวาน ขนมจีน ข้าวอะไรเงี้ย อร่อยมาก แล้วเมื่อกี้กินขนมอ่ะ มันหวานแบบว่าหวานกำลังดี หวานโอเคมาก ทุกอย่างละมุนสุดๆ มาชิมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยว
50แล้วลูก
ค่ะ
50-60 ปีแล้วลูกตั้งแต่ยาย ตั้งแต่รุ่นยายอะรุ่นยายค่ะ
ค่ะ อ๋อ คือเปิดมาตั้งแต่รุ่นคุณยาย
ใช่ใช่ใช่ตั้งแต่รุ่นยายคือว่าเราสานต่อมาอีกทีหนึ่งเราช่วยกัน ช่วยกันเป็นครอบครัวนะ
ก็คือเปิดตั้งแต่แรกก็คือที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยลูก มันก็มีอีกที่หนึ่ง
อ๋อมี
มีอีกที่หนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ เปิดนี่มาประมาณ50-60 ปีแล้ว
ใช่ใช่ลูก
แล้วก็ส่วนใหญ่คือที่เนี่ยเขาดังก๋วยเตี๋ยวไก่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถึงเรียกกันว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ป้านาค
ใช่
แต่ถ้าที่หนูกินก็คือทุกอย่างอร่อยหมดเลย <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณมาก
อันนี้ร้านเปิดวันไหนบ้างคะ
โอ้เปิดแทบทุกวันนะลูกนอกจากว่าเราจะหยุดมีธุระ
อ๋อ แต่ปกติก็เปิดแทบทุกวันนอกจากกระทันหัน
จ้ะ ใช่
ค่ะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
9:30ค่ะ
ค่ะ 9:30จนกว่าของจะหมดใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
คนละครึ่ง